สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะทุกคน วันนี้กีเข้าสวนมาเก็บพริกนะคะ เก็บพริกยอดพริก ส่งไปให้พี่สาวนะคะ ที่โคเบ ก็ช่วงนี้อากาศที่ญี่ปุ่นก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ วันนี้เช้านี้อากาศ สิบ องศานะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว กลางคืนก็ช่วงตีสี่ตีห้าจะหนาว มัน มัน เก้า องศา สิบ องศาเนาะ แต่ช่วงกลางวันมันก็อากาศมันก็จะอุ่นขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ถ้ามีแดด ช่วงนี้เก๋ก็ยุ่งๆนิดนึง ในสวนเก๋ก็เนี่ยอย่างที่เห็นค่ะ ยังอยู่แบบไหนก็อยู่แบบนั้นนะคะ ไม่ได้เก็บกวาดสวนไม่ได้อะไรเลยค่ะ แต่เดี๋ยวจะต้องใส่อะไรนะ คลุมผ้านะคะ คลุมผ้าให้กับหอมแล้วก็กระเทียมเก๋ ส่วนคลิปนิยายก็อย่างที่เห็นนะคะ เก๋พยายามสลับคลิปคลิปเนาะ บางทีก็เป็นคลิปอยู่ในสวนบ้าง ตัดตะไคร้บ้าง ไถดินบ้าง เด็ดใบกะเพราบ้าง เพื่อสลับสลับไปนะคะ สำหรับการทำนิยาย เนื้อหาของรูปภาพกับนิยายอาจจะไม่ตรงกันนะ <laughs> ด้วยความที่ YouTube เขาบอกว่าอะไรนะ คลิปเก๋ใช้คลิปเก่าซ้ำซ้อนกันนะคะ ไม่มีอะไรอะเขาเรียกไม่มีเหมือนไม่มีเนื้อหาแปลกใหม่ประมาณเนี้ย เก๋ก็เลยพยายามใช้ชีวิตประจำวันเท่าที่ตัวเองทำได้นะ ก็มีปั่นจักรยานบ้าง อยู่ในสวนผักบ้าง เท่าที่คลิป เท่าที่ตัวเองจะพอถ่ายได้นะ เพราะเก๋แบบไม่ยังไม่ได้เรียนพวกทำคอมพิวเตอร์กราฟิกนะ พวกทำ สามดี พวกเนี้ย มันต้องซื้ออันนั้นอะเขาเรียกอะไรนะ มันต้องซื้อโปรแกรมมันเนาะ โปรแกรม เอ ไอ เพื่อที่จะมาทำตัวการ์ตูนดุกดิกหรือว่าทำรูปภาพที่เป็นภาพ สามดี นะคะเก๋เห็นช่อง YouTube หลายๆช่องที่เขาทำกันอะอันนั้นคือมันต้องทำผ่านคอม ซึ่งคอมของเก๋ที่มีอยู่มันเป็นคอมตั้งแต่พระเจ้าเหานะคะ สิบกว่าปีแล้ว ถามว่าใช้งานได้ไหมมันยังใช้งานได้แต่แค่นี้นิดหน่อยนะคะอย่างเก๋จัดจัดหน้านิยายหรืออะไรพวกเนี้ยมันพอทำได้ แต่ว่าถ้าจะดาวน์โหลดโปรแกรม เอ ไอ แล้วก็ซื้อซื้อไอ้นั่นมันจ่ายรายเดือน อืมสำหรับเก๋เก๋ว่ามันแพงอะเพราะเดือนหนึ่งตั้งหลายหลายสิบดอลลาร์นะคะ แล้วก็ต้องจ่ายเป็นรายเดือน ซึ่งตอนเนี้ยในช่อง YouTube เก๋มันก็ยังไม่ได้ผ่านกฎเนาะมันมันตัดไปแล้วตัดสิทธิ์การสร้างรายได้ไปแล้วพริกสวยไหมคะทุกคน พี่เขากินใบด้วยนะคะ ก็เลยต้องเก็บหมดนะคะ เก๋มาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งรู้ว่าใบพริกมันกินได้นะเนี่ยสำหรับนิยายเรื่องหญิงอัปลักษณ์ผู้ทรงเสน่ห์ก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เก๋ทำคลิปไปถึงเล่มที่สี่แล้วนะคะ แต่ละเล่มมันมันมีเนื้อหาไม่ไม่ค่อยเยอะเนาะไม่กี่ไม่กี่ร้อยหน้ากระดาษนะคะ ก็คิดว่าอาทิตย์หน้าก็น่าจะจบเรื่องแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้หรือพรุ่งนี้เดี๋ยวเก๋จะลบนิยายที่เก๋ทำจบแล้วทิ้งไปนะคะ อย่างเรื่องอะไรอะเล่ห์ลายวังหลัง แล้วก็แบบนี้เรียกปาฏิหาริย์ใช่หรือไม่ แล้วก็สาวใช้ตัวป่วนนะคะ ก็เนี่ยวันไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ค่ะ ถ้าเก๋มีเวลาเดี๋ยวเก๋จะลบทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ เก๋ยังไม่ได้ลองขุดอันนี้ดูเลยนะคะ บัวหิมะ ไม่รู้มันจะลงหัวหรือเปล่า ไม่ได้โพลนดินกบ อะไรอะกดโคนมันนะคะ แต่ว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้มันก็ไม่ตายนะคะ ตอนหน้าหนาวอ่ะต้นมันตายหมด แต่รากของมันยังอยู่ใต้ดิน ปีที่แล้วไม่ตาย ไม่รู้ปีนี้เป็นไง เก๋จะขุดขึ้นมาดูหัวว่าหัวมันมีหรือเปล่า ถ้ามันมีหัวก็จะขุดนะคะ แต่ถ้าไม่มีหัวก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้แหละ เพราะว่าปีหน้าก็ค่อยย้ายย้ายพื้นที่เอาเนาะ ความรกของสวนนะคะ ช่วงนี้ยุ่งวุ่นวาย คนที่บ้านป่วยไม่สบาย <laughs> แล้วก็วิดีโอก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะ ทำวันละคลิปเอง ยังเหลือมันเทศตรงนู้นหน่อยนึง วันนี้แหละวันหยุด คนที่บ้านออกจากโรงพยาบาลละ แล้วเดี๋ยวเก๋จะมาขุดมันเทศที่เหลือไปเก็บไว้ในบ้านนะคะ เอาไว้ประมาณช่วงปีใหม่ ถ้าพี่เขาไปทำบุญช่วงปีใหม่จะเอาให้เขาสักสิบกว่าโล ให้เขาเอาไปทำมันเทศทอด อ่า แจกโรงทานนะคะ วันนี้ก็มาเก็บพริกส่งไว้ให้พี่สาวค่ะ พี่เขากินใบด้วยนะคะ ไม่รู้หลายคนกินไหม เก๋ก็หัดลองกินเป็นตอนมาอยู่ญี่ปุ่นนี่แหละ เก็บใบมันแล้วก็ล้างแล้วก็ใส่ไข่ทอดนะคะ ยอดมันถ้าเกิดยังไม่มีเม็ดเนี่ย เขาก็ลวกจิ้มน้ำพริกกินนะคะ อร่อยเหมือนกัน มีใครเคยกินบ้างไหมคะ ใบพริกค่ะ ไม่ได้กินเฉพาะเม็ดนะคะ ใบมันก็กินได้ เก๋เพิ่งรู้ เดี๋ยวไปส่งของที่ อันนี้ไง ไม่ใช่ไปรษณีย์นะคะ นี่แหละ ข้างๆสวนเนี่ย บริษัทขนส่งแมวดำค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ทุกๆคน ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ